นั่นไง
โดนหัวตาย
สวย
เดี๋ยวโหคิดถึง เดี๋ยวเล่นด้วยนะตาหน้า
ตัวนี้แหละไอ้โบนัส โอ้ชิบหายแล้วพากูมาตาย ขวาตัวนึงวิ่งอ้อมอยู่
หมด
เอากูมารับ damage เฉยๆอะไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้เหี้ย
ใช่แล้วมันเป็นการหลอกล่อหนึ่งไงพี่ ฟรีตัวหนึ่งจะตายแล้ว พี่เมฆยา
โดนไปเยอะนะไม่
ไม่อะไร มีอยู่
ร่วง
ไปยิงกันตรงไหน
Marked a location. Enemies ahead.
เนินนี้มีตัว
นั่นน่ะ
Enemies ahead.
ที่ผ่านน้องขึ้นได้ผม มันมีรถมานะมันมาชิดห้องน้ำอ่ะ
ตรงไหนเมฆ
ตายหนึ่ง
ตรงที่ต้นไทร
เจ็บหมดเลยโบเจ็บหมดเลย
มันมีซ้ายอยู่ผมขึ้นไม่ได้
มันมีตี้ครบนะตี้เต็มนะ
โอ้โหไม่น็อกได้ไงว่าโดนหัว โอ้ พี่เมฆชุบได้ตรงนี้
นะครับมา
ชุบล่างหน่อย ชุบหน่อยพี่เมฆ ไม่น็อกได้ไงวะเมื่อกี้ มันโดนหัวแล้วอ่ะโอ้โห
ขึ้นเลยนะคุณ
พยายามยิงกดตรงนี้อยู่
แป๊บนึงปั๊ม
หนึ่งสอง
แป๊บนึงปั๊มอยู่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  มันจะไปชุบเพื่อนหรือเปล่า ขอทนายได้ไหม
เหลือตัวสุดท้าย
สวย ทนายได้ละโอ้ ฟิกช็อตไหลช็อตละ
น้องตอสเขาทำการบ้านเสร็จยังอะเนี่ย
เข้าวงก็ได้นะ
ฟรีพี่เมฆ ข้างหน้าผมตัวนึง เสียงไม่เหมือนหลุดวะ
ไปพี่รับเอดับโชว์ดิพี่เมฆทำเม็ดไป
เป็นไง
อีเหี้ยเอ้ยวันนั้น
เป็นไงโอ้โห เป็นไง โอ้โห ไม่อยากจะโชว์อ่ะไม่อยากจะโชว์ไม่อยากจะพูดมากว่ะ
เอาเรื่องอย่างกูยังไม่ทำเหี้ยอะไรเลย
แต่เขาหาว่าขิง
ไม่อยากจะพูดพร่ำ
มะม่วงร่วงอยู่ข้างๆต้นไม้
โอ้โหครูตูนอย่า
โดนไปนัดหนึ่งบอก
ครูตูนอย่าผมจะควิกสโคป
มึงรู้ได้ไงว่ากูยิงโดน
ผมเห็นเลือดมันสาดเลยแบบว่าสาดโคตรๆ
<laughs>
โอ้โห
โอ้โหยิงไม่ทัน
ได้แล้ว ควิกสโคปตัวสุดท้าย ท้ายที่สุด <laughs> ที่สุดท้าย ข้างหน้า
前方に敵がいるよ。
น็อก
เจ็บ ห้อยอยู่หินนั้นอะ
อย่า แต่ก็เนต
เจ็บพี่
นั่นแหละสวย <laughs> แต่ก็เนต กูจิ๋วผมขอลูกเอดับหน่อยดิ
ว่าได้แป๊บนึงแป๊บนึง ทำเลือดแป๊บ
Watch out!
เอ้ากูโดนตรงไหนยิงวะ โอ้ ไม่ชอบพอกูจังเลย
น็อกหนึ่ง
สโมกได้ปะสโมกมีปะต้น
ตาน็อก เฮ้ยผมเริ่มทำได้แล้วว่ะ
จบเลยจบเลยจบเลย
เฮ้ยจะใจเย็น
ต้นเข้าวงก่อนต้น
เอาว่ะ เริ่มทำได้แล้วว่ะ คนไปไหนกันหมดนะ
จะรู้ไหมโบก็นั่งมาด้วยกันอ่ะ
นั่นดิต้องเปิดโปรโมก็ได้
เฮ้ยมีรถพี่
เอ้ยมีรถ
มีรถขวา
ลงจากอากาโมโต้ต้องลงรถ
เป็นไงล่ะคนไปไหนกันหมด
ฮัลโหลผมต้องทำนะโอ้โหทำไมแห้งกันหมดเลยเนี่ย
อือหือก็คนไปไหนกันหมดไง
รถแตก ผมสวนเจ็บทุกตัวเลย
อืมเจ็บเจ็บเจ็บ
ขาดตัวเดียว หมด หมดปะ เออ
ฮัลโหล ฮัลโหลเป็นไงล่ะตัวเดียวหมดตี้ครับ
ลงรถไม่ทัน
น้อง
มาด้านหลัง
เอาตัวยิงก่อนตัวยิงก่อนดิ เดี๋ยวขวา
จำด้วย
จอดเอ้ย ต่อให้อะครับเมื่อกี้ อุตส่าห์ไม่ยิงก่อนนะแต่ว่าผมรู้ไงว่าผมเก่งกว่าเขาไงผมก็เลยแบบเออต่อให้เขาหน่อยสักนิดนะ เดี๋ยวแม่งจะแบบเขาว่าเดี๋ยวจะโหดเกินไป ผมวิ่งมาซ้ายยาวเลยนะ
ขอเข้าหัวสักนัด
จริงจริงจริงนั่นนะอยู่นั่นไงอยู่บนเขา
วอ
ตาย2 เม็ดแตกเลย หัว2 เม็ด
เชี่ย แย่งกูอีกแล้ว
เย่
ไว้โผล่
เหมือนมันอยู่ด้านบนน่ะ
ที่สูงอะเหรอ
ข้างล่างตาย ด้านขวาตัวนึงซ้ายตัวนึง อีกตัวนึง โอ้โหไม่โอ้
อ้าว
เนาะ
โหเอาทำไมคุณตูนผมจะเก็บ3แล้วไฮไลท์เลยนะเนี่ย
เออโตแล้วกูไม่ช่วยก็ตาย
โอ้ ไม่ตายผมเล่น
เอาคุณนึกว่ากูได้ MVP
จะได้อยู่ วัดหน่อยวัดหน่อยวัดหน่อย
อุ้ยคอยอย่างนัวพี่ ขวา
โอ้ย เราต้องรีบเปิดน็อกแล้ว น็อกแล้วไปวิ่ง คำว่าก็อตเนตมันต้องมาแล้วแหละ โอ้โหก็อตเนตผิด
เสร็จก็ได้
หมดนะครับ
หมด
หลังแจม